ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ เจ้าตือก็เสียแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็คิดว่าจะลงเลย เดี๋ยวเอาเจ้าตือออกมาก่อนนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลยเนาะ ตือตัวใหญ่มากนะครับ น้องนอนแบบอ้าปาก นอน น่าจะเพิ่งเสียไปเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ จับ9โมงละ เจ้าตือน้อย ตอนที่ผมได้เจ้าตือมาแรกๆเนาะ เจ้าตือเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันกับเจ้าจิปงจิโปมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเจ้าตือเนี่ยน้องตัวใหญ่กว่า สาเหตุนะครับเกิดจากน้องป่วยบ่อยมากๆ เจ้าตือเนี่ยเคยเป็นไส้ไหลบ่อยสุดๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามเจ้าตือเนาะ เพื่อนๆที่ติดตามตาม YouTube อะไรเงี้ย น่าจะเคยเห็นนะครับคลิปที่เจ้าตือไส้ไหล ไส้ไหลครั้งที่1ไส้ไหลครั้งที่2นะครับผม ตอนนั้นเนี่ยผมรักษาเอง ยอมรับว่าเราปรึกษาเพื่อนๆที่แบบเคยได้รับประสบการณ์อะไรเงี้ย เรารักษาเอง หลังจากนั้น ครั้งที่3เนี่ย ไม่ได้ละ เราปรึกษาเพื่อนๆไปด้วย แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องพาเจ้าตือไปหาหมออยู่ดีนะครับทุกคน หลังจากนั้นพอเราพาไปหาหมอพวกค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ เพราะเขาเป็นสัตว์ exotic เนาะ เป็นกบต่างประเทศ เลี้ยงสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เลี้ยงกินเนื้อ เราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงาม ในตอนนั้นก็หาย รู้สึกว่าเจ้าตือกลับมาหายเป็นปกติละ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผม พอมันหายแล้วเนี่ย มันกับตัวใหญ่ขึ้นแบบ ผิดปกติอะทุกคน ใหญ่แบบน่าตกใจเลย แล้วที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกคลิปก่อนๆนู่นเนาะ เจ้าตือไปแอบกินกุ้ง กุ้งเนี่ยที่ผมวางไว้ แล้วผมเนี่ยให้เจ้าตือเดินเล่นในหน้าบ้านผมนั่นแหละ ผมเอากบมาเดินเล่นอยู่แล้ว ตอนนั้นผมถ่ายคลิปให้อาหารกบด้วยกุ้ง ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยผมก็ได้วางกุ้งไว้ ก็เตรียมถ่าย แต่หันมาอีกทีคือเจ้าตือกินกุ้งชุดนั้นไปหมดแล้ว 10 กว่าตัว หลังจากนั้นเจ้าตือเนี่ยก็โตขึ้นไปอีก ทั้งโตทั้งอ้วน และรู้สึกว่าไขมันในตัวเขาจะเยอะ เท่าที่ผมคิดนะว่ากบเนี่ยเขาเคยป่วยใช่ไหม พอเขาหายแล้วเนี่ย เขาจะต้องการเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ตอนที่เขาป่วย เขาจะมีระบบเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ อย่างเช่น กินกินกินแล้วก็เก็บไขมันไว้ในตัว เป็นไขมันกลูโคสอย่างเงี้ย เอาไว้ใช้ยามที่เขาไม่มีจะกิน ตอนที่เขาป่วยไม่มีแรงออกไปหากิน เขาดึงพลังงานตัวนั้นออกไปใช้ได้ อารมณ์เหมือนกบจำศีลนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมก็โอเค เขาตัวใหญ่ขึ้น เขาหายป่วย อาการไส้ไหล อาการอึเหม็นไส้ไหล โปรโตซัว พยาธิไม่มีเลย ตอนนั้นเราคิดว่าเขาปลอดภัยแล้ว เขาไม่มีอาการพวกนี้ละ พอเวลาผ่านไปนะเพื่อนๆ ผ่านมาประมาณ 2-3 วันเนี่ย หลังจากที่เจ้าตือมันกินกุ้งเนาะ มันโตตัวมันใหญ่ขึ้น เขาก็อึเยี่ยวปกติไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะ ก็เหมือนอึกบปกติเลยนะครับ ไม่ได้เหมือนอึของกบที่ป่วย ในช่วงนั้นผมคิดว่าโอเค เจ้าตืออาจจะหายป่วยไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือผมกลัวท้องเขาจะอืด แต่ว่าถ้ามันย่อยแล้วมันอืดออกมาแล้วเนี่ย แสดงว่ามันไม่น่าจะอืด ไม่น่าจะเกิดแก๊ส แต่ทำไมมันยังอ้วนอยู่เหมือนเดิม นี่คือคำถามของผม ก็เลยช่วงวันประมาณวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์ก่อนเนาะ เราพาเจ้าตือเนี่ย ไปดูอาการอีกรอบนึง ผลสรุปว่านะครับผม เจ้าตือมีไขมันอย่างที่ผมคิดไว้เลย ไขมันเต็มตัว ไขมันแบบเยอะมากๆ เยอะจนถึงขั้นอาจจะตายได้เพราะไขมันเยอะเกินไป มันไม่ย่อยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ว่าไม่ย่อย มันไม่สลายไขมันอ่ะทุกคน ก็คือมันเก็บไขมันไว้ในตัว ถึงขั้นที่แบบว่ามันอาจจะทำให้ตือหายใจไม่ออกได้ อาจจะขาดใจตาย อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะทุกคน ทีเนี้ย สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยไปซื้อถ้วยให้เจ้าตือ ความคิดผมที่ไปซื้อถ้วยให้เจ้าตืออ่ะ เป็นความคิดที่ถูกต้องเฉยเลย เพราะว่าผมเห็นเจ้าตืออยู่ในถ้วยใบเล็กไม่ได้ แล้วเวลาที่เขาอยู่ในกล่องเนี่ย แขนกับขาเขาไม่ได้ถึงพื้น ท้องของเขาดันกับพื้นอยู่อย่างเดียว ผมคิดว่าเขาคงจะหายใจลำบาก ก็เลยไปซื้อถ้วยมาให้เขาอยู่ เพื่อที่จะช่วยประคองพุง พอมีถ้วยช่วยประคองพุง ช่วงหัวเขายกขึ้นได้ เขาหายใจได้ เป็นเรื่องที่ดีละ โอเค ผมรู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนเราก็กลับมา ก็พาเจ้าตือออกกำลังกาย ลดไขมัน ให้กินอาหารนิดนิดนิดหน่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งกินกุ้งชิ้นเล็กๆ อย่างเงี้ย เพื่อเป็นการรับอาหารเข้าไปบ้าง ให้เขาได้ขับถ่าย ให้ระบบย่อยเขาได้ ระบบย่อยเขาอะได้ทำงาน แต่มันก็ไม่ทันนะทุกคน ก็คือมันปีนออกจากถ้วย หลังจากนั้นมันก็กลับเข้าไปในถ้วยไม่ได้หรือเปล่า ตื่นมาก็เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ผมทำใจไว้แล้วนะครับ สำหรับเจ้าตือ ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าใจหายไหมก็ใจหายแหละ เสียใจ แต่เราทำใจไว้ตั้งแต่เจ้าตือยังเด็กเลย เจ้าตือเคยป่วยจนเกือบตาย แล้วก็เคยเป็นไส้ไหลมาแล้ว 3 ครั้ง เราเสียตังค์กับการรักษามาเยอะ แล้วเราช่วยเขามาจนเขาโตมาขนาดเนี้ย เราพยายามแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเต็มที่กับเจ้าตือมากๆนะครับผม ตอนที่เจ้าตือเสียไปก็เรารู้สึกใจหายแหละแต่ว่าเขาก็คงสู้ของเขาไปแล้วในระดับหนึ่ง เราเลี้ยงเขามาเรารู้แหละว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วช่วงที่เจ้าตือตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผมเอามาถ่ายคลิปเอาให้เขาเล่นน้ำออกกำลังกายอย่างเงี้ย ผมพยายามทำเหมือนกับว่าเจ้าตือเนี่ยไม่ได้ป่วยอะไร ผมอยากให้เขาหายเป็นปกติอยากจะให้เขา กลับมาเหมือนเจ้าจิป่งเจ้าจิโป่มอารมณ์ประมาณนั้น แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าเขาก็ได้ตายไปแล้วและอาจจะมีหลายๆท่านนะครับแล้วก็มีหลายๆคนแล้วกัน อาจจะ มาบอกว่าทำไมไม่เอาไปรับประทาน ไม่เอาไปต้มไม่เอาไปทำอะไรกินอย่างเงี้ย ผมขอพูดไว้เลยนะครับว่า ผมทำไม่ลงจริงๆ ผมเลี้ยงเขามาแล้วอ่ะต่อให้เขากินได้ก็เหอะแต่ว่าด้วยความเป็นมนุษย์ของผมอ่ะ ผมทำไม่ลงจริงๆผมจะไม่กินเขาเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านเนาะที่ถามเข้ามาว่าน้องกบบลูฟรอกเนี่ย น้องมีฟันไหมอยากจะดูฟันน้องกบแบบชัดๆเนาะ เดี๋ยวจะพาดูเจ้าตือเลยแล้วกันทุกคน ถือว่าเป็นการศึกษาแล้วกันเนาะมาดูฟันของเจ้าตือกัน ก็สำหรับเจ้าตือเนี่ยเห็นไหมทุกคนฟันน้องกบบลูฟรอกของเจ้าตือเนาะฟันบลูฟรอกนั่นแหละ น้องจะมีฟันแวมไพร์เห็นไหม ช่วงนี้นะครับเรียกว่าฟันแวมไพร์ของกบแล้วกัน ก็คมอยู่นะทุกคนแล้วก็จะมีฟันบนฟันล่างแต่จะเป็นซีกเล็กๆเหมือนใบเลื่อยนะครับรอบๆฟันแวมไพร์ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกกัดเหยื่อให้ขาดอารมณ์ประมาณนี้ นี่ก็คือฟันของกบเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะลองเทียบขนาดเจ้าตือนะครับทุกคน เทียบกับมือแล้วกัน นี่คือขนาดของเจ้าตือตอนที่เสียไปเนาะอายุ1ปีกว่าๆนะครับกำลังจะเข้า2ปี ใหญ่กว่ากำปั้นเยอะเลยนะครับ โอ้ตือ ครับเราก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเวลามีสัตว์ตายเราก็จะเอาน้องสัตว์เลี้ยงของเรามาฝังที่กระถางดอกไม้เนาะ มา โอ้ตัวใหญ่มากหนักมากเลยตือ เต็ม อุ้ยเต็มเลย ไปดีมาดีนะตือนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ผมจะฝังเจ้าตือไว้ในกระถางดอกไม้แล้วกัน จะได้ไปอยู่เรียงเอาไปวางเรียงกันกับเจ้าอู๊ดเจ้า เอ๋เจ้าวัฒนยุเจ้าแคะนะครับ อุ้ย โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตือเราฝังไว้ตรงนี้แหละ ในกระถางดอกไม้ใบนี้นะครับ กระถางเก่า ซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมา บอกลาเจ้าตือแล้วกัน ก็เราจะไม่ได้เจอเจ้าตืออีกแล้วนะ บ๊ายบายนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไป นั่งทำใจก่อนสักระยะ ไป ขอให้โชคดีนะครับ บาย